สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่ปานจะพามาทำน้ำยาสระผมนะคะ ก็จะมีแต่สมุนไพรนะคะ 4 อย่างเลยค่ะ ก็จะมีใบฝรั่งนะคะ ประมาณ 1 กำมือค่ะ แล้วก็ดอกอัญชันก็ประมาณ 1 กำมือเหมือนกันนะคะ เต็มๆเลยค่ะ แล้วก็มะกรูด มะกรูดนี้ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 1 ถ้วยค่ะ แล้วก็จะมีขิงนะคะ มีขิงด้วยค่ะ นี่ค่ะ ขิง ขิงนี้ก็มีสรรพคุณนะคะ ลดอาการคันนะคะ ลดอาการคันของเส้นผมนะคะ บนหนังศีรษะค่ะ บำรุงเส้นผมและรากผม ลดผมคันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีขิงนะคะ ใบฝรั่ง ใบฝรั่งนี้ก็ช่วยปัญหาอาการผมขาวผมร่วงนะคะ และบำรุงผมเสียให้กลับมาดำค่ะ ใบฝรั่งนะคะ สรรพคุณของเขาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันนี้ก็ช่วยให้ผมดกดำนะคะ เงางามค่ะ บูดก็ลดอาการคันศีรษะค่ะ การคันศีรษะแล้วก็รังแคด้วยนะคะ แล้วมะกรูดนี้เขาก็จะมีน้ำมันหอมระเหยด้วยค่ะ ทำให้ผมเงางามนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี 4 อย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครมีบอระเพ็ดแล้วก็มาใส่ได้นะคะ บอระเพ็ดก็ใช้ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปต้มเลยนะคะ ต้มทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงจะเอาคอยให้เขาเย็นแล้วถึงจะเอามาชโลมผมได้นะคะ พวกนี้จะทำให้ผมดกดำเงางามนะคะ ดอกอัญชันนี้ค่ะ มะกรูดนี้ก็ลดอาการคันรังแคด้วยนะคะ บำรุงหนังศีรษะเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ไปต้มเลยค่ะ ค่ะ แม่ปานก็ติดแก๊สแล้วนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ แล้วเราก็เอามะกรูดแล้วก็ขิงลงไปเลยนะคะ เอาลงไปในหม้อเราเลยค่ะ เอาลงไปเลย เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็นำใบฝรั่งนะคะ ประมาณ 1 กำมือค่ะ เอาลงไปเลย ดอกอัญชันด้วยค่ะ น้ำก็ประมาณครึ่งหม้อค่ะ ใส่ไปเลยดอกอัญชัน ทำให้ผมเงางามนะคะ ดอกอัญชัน ใส่ไปเลยใบฝรั่ง ค่ะ แล้วเราก็กดลงนะคะ ใครมีน้ำซาวข้าวเราก็ใช้มาต้มก็ได้นะคะ แต่แม่ปานไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ ก็ใช้น้ำเปล่าธรรมดานะคะ ใช้ต้มค่ะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ เราก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ใช้ไฟอ่อนปานกลางค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เคี่ยวไปจนถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ พอแม่ปานเคี่ยวมะกรูดให้จนเปื่อยแล้วนะคะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ แม่ปานก็จะปิดไฟค่ะ แล้วปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันใหม่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เขาเย็นแล้วนะคะ พอเขาเย็นแล้วเราก็ชโลมผมนะคะ ชโลมผมให้เปียกๆ ให้ชุ่มๆ เลย หมักไว้ประมาณ 10 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ หมักไว้นะคะ สูตรนี้เราต้องทำอาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสมุนไพรค่ะ เราต้องควรใช้ ทำใช้บ่อยๆ นะคะ ถึงจะได้ผลค่ะ แม่ปานก็ต้มจนมะกรูดเขาเปื่อยนะคะ มะกรูดเขาเปื่อยแล้วก็น้ำมันขิงออกมาค่ะ แม่ปานทำจนขิงเปื่อยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ก็จะได้สีอย่างนี้เลย สีน้ำดอกอัญชันนะคะ ผมเราจะได้ดกดำหายคันนะคะ แล้วก็หงอกก็จะค่อยๆ หายไปนะคะ ถ้าเราทำบ่อยๆ ค่ะ สมุนไพรนะคะ เราต้องควรทำบ่อยๆ นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ปานก็จะเอาไปใช้เลยค่ะ เพราะว่าผมหงอกแม่ปานก็เริ่มจะมีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะเอาไปใช้เลย เย็นนี้แม่ปานก็จะสระผมชโลมผมไว้ประมาณ 10 ถึง 20 นาที แล้วก็จะไปล้างออกนะคะ เห็นไหมคะ สีเขาสวยมากเลยค่ะ ออกสีม่วงนะคะ ดอกอัญชันนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ก็ลองทำใช้ดูค่ะ ผมจะได้ดกดำค่ะ หาได้ก็ไม่ยากค่ะ ขิงเราก็ไปหาซื้อตามตลาดนะคะ ขิงแก่ค่ะ ใบฝรั่งเราก็หาเก็บตามบ้านเราก็มีค่ะ ดอกอัญชันเหมือนกันค่ะ มะกรูดก็เราก็หาตามบ้านเรานี้แหละค่ะ ใช้ได้มีประโยชน์มากมายนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ เพื่อนๆ ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ